สวัสดีครับ ตอนนี้มาสอนทำมาโครนะครับ เป็นมาโครดาวโฮนะครับ อันนี้มาสอนใช้มาโครเป็นของเมาส์นะครับ ผมจะไม่ได้สอนของ เอ็ม จี นะ เพราะว่า เอ็ม จี ผมเข้าไม่ได้อะ อันนี้ก็เป็นมาโครเมาส์นะครับ ของ X ห้า LITE นะ ของ FANTECH นะครับ X ห้า LITE เขาไม่ได้จ่ายนะครับ เดี๋ยวมาสอนทำอ่ะ พิมพ์อะไรนะครับ จะตั้งชื่ออะไรก็ได้เดี๋ยวผม I O I O ลั่น แล้วกด next ครับ แล้วก็กดนี่ครับ แล้วก็เขียน I O I O I O แล้วก็พอครับ แล้วก็กดอีกทีครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ edit แล้วก็ปรับเป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ edit ครับ ทำอย่างนี้ไปให้หมดนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ แล้วก็กด enter ครับ ทำให้มันครบทุกอันนะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง พอทุกคนทำทำให้เสร็จหมดทุกอันเลยนะครับ I O I O แบบที่ผมบอกครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด save ครับ แล้วก็ นะครับ แล้วก็มาตรงปุ่มที่เราจะใช้ครับ อย่าไปใช้เลยนะครับ พวกปุ่มพวกนี้อะไรพวกนี้ ปุ่มข้างๆเลยแหละ ผมแนะนำสุดละ สมมติผมจะใช้ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ย ผมก็เป็นเลขสี่ ผมก็มาตรงเลขสี่ แล้วก็ตรงมา มาตรงที่มาโค้ดครับ แล้วก็กด I O โอเค enter ปุ๊บ เดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่า เอ้ย อย่าลืม แป๊บนึงนะครับ ผมจะบอกว่าสำหรับใครที่จะใช้มาโครดาฮูนะครับ เอ็กซ์ สิบห้า ตัว เอ็กซ์ สิบห้า แบบนี้จะไม่เหมาะครับ ผมแนะนำให้เป็น เอ็กซ์ หก นะครับ นี่ให้มันเป็น เอ็กซ์ หก ตัวใหญ่แบบนี้ ในดาฮูมันจะเร็วนะครับ ถ้าใครไปเล่นแบบอื่นก็ให้ใช้ อาร์ สิบห้า ก็ได้นะครับ มัน มันเพื่อแบบการให้มัน เพื่อให้มันผอมอะเอาง่ายๆอะนั่นแหละ แต่ว่า อาร์ หก นี่ดาฮูดคือดีที่สุดแล้วนะครับ แบบมาโคนะครับ ทุกคนก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับว่าดาฮูดมันจะตัวอ้วนนะครับ มันทุกคนก็ไปกินผักให้ตัวมันเล็กอะ อาร์ หก อะก็ได้ละ เพราะมันมันไม่ต่างอะไรกันเยอะ มันไม่ต่างมากอะมันแทบไม่ได้ต่างกันเลยอะแป๊บนึงนะครับ ช็อตนี้คือเฟรมมันลด ผมว่าไอ้นี่น่าจะ lag ใน โอ บี เอส ภาพอาจจะ lag เนี่ยครับ แต่ว่าผมยังไม่รู้วิธีแก้เลย เดี๋ยวเรามาตรงนี้ดีกว่า ให้ทุกคนปรับกราฟิกเป็นต่ำสุดเลยนะครับ ต่ำสุดแล้วเราก็ต้องมาปรับภาพโลตัวนี้ด้วยนะครับ นี่อันผมจะมาสอนสำหรับคนที่มี จะมาสอนสองแบบเลย สำหรับคนที่เติมท่าทางนะครับ อันนี้ดีสุด ไปที่ท่านี้ครับ ที่มันจะโค้งอย่างเงี้ย ไปที่ท่านี้ครับ แล้วก็เหนือหัวนะครับ ให้กดอะไรอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ให้กดแบบนี้ สามสามเงี้ย ปุ๊บ ให้มันได้ปานนี้นะครับ ต่อไปก็คือการกด control อ่ะไม่จำเป็นหรอก แต่ว่าคนที่มองไม่เห็นอ่ะ ก็กด control ซะ แล้วก็ให้กดตรง ให้กดตัว S นะครับ คนที่มองไม่ เอา อันนี้คือสำคัญมากนะครับ ห้ามกด shift lock นะครับ ห้ามใช้ shift lock ให้เรากด S แล้วก็กดตรงปุ่ม macro ที่เราเซตไว้ ดูนะครับ ดูนะ นี่ครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ ถ้ามันไม่ มันจะเร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันผมอัดคลิปไง frame rate มันต้องปรับ มันต้อง frame rate ต้องประคองที่หกสิบอะ ต้อง มันต้องทำให้ลื่นอะมันถึงจะไปเร็วด้วยนะครับ คือ macro นี้มันมีผลต่อ เอฟ พี เอส ด้วยนะครับ ถ้าผมไม่อัดคลิปมันจะเร็วกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ไงมันก็เลย เนี่ย เอฟ พี เอส ผมคอมผมกระจอกวิ่งห้าสิบแปดเอง ดูดิทีเนี้ยไปเร็วนะครับ เพราะ frame rate เยอะมันจะไปเร็วนะครับ ถ้า frame rate เยอะจะไปเร็วนะครับ แต่ว่าคอมผมกระจอกไง เนี่ย แล้วดูนะ อันนี้คือ macro ของคนที่แบบ ไม่ได้เติมท่าทางครับ ให้เราปุ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ไป เห็นไหม มันก็จะได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันที่ผมแนะนำนะ ผมแนะนำให้เป็นแบบ อะไรอะ แนะนำให้เป็นท่าทางเติมเนี่ย เพราะว่ามันจะง่ายกว่า แล้วมันก็สะดวกกว่าด้วยนะครับ เอาใหม่นะ เอฟ พี เอส มันไม่ประคองเลย ผมต้อง ผมต้องแบบไม่อัดคลิปอะ มัน มันถึงจะเร็ว แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะกดแบบนี้แล้วได้เลยนะครับ ทุกคนต้องเลื่อนลูกกลิ้งไปหนึ่งครั้งด้วยนะครับ ให้มันได้ปานนี้นะครับ Hi Hello guys คนไทย เนี่ย แต่งเงี้ย guys อันคลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้จะลงคลิปนี้ผมจะลงแบบไม่ตัดเลยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ